สวัสดีครับ channel ไม่ไรสไตล์ครับผมพบกับผมบ่าวกึมครับวันนี้บ่าวกึมไปเอา ต้นธูปฤาษีหรือว่านอธูปฤาษีมาครับเสี่ยวมาแกงแซ่บๆสนุกว่า นี่ครับ นองามๆอวบๆเลยเด้ เวลาปะไอ <laughs> เวลาปอกออกมาแล้วสิเป็นสิครับ นี่ แล้วบ่าวกึมสิปอกให้เบิ่งอีกจักต้นหนึ่งนะครับเนาะ มา ปอกขึ้นนอคานอกระทือเฮาล่ะครับ วิธีการตัดวิธีการเอาเราต้องลงไปเอาในน้ำนะครับเด้อค่อยสิได้ นอใหญ่นออวบมันสินะนี่เราต้องเอาหัวเพิ่นนำเพราะว่า ถ้าเราเอาต้นเทิงโน้นเพิ่น เพิ่นสิบ่ค่อยมีนอครับมันสิบ่อวบนะ แต่อีกอย่างหนึ่งดินมันแข็งเราจกเอาหอดนอหอดหัวทางใต้เพิ่นบ่ได้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวในน้ำต้นงามๆอวบๆครับ ครับก็ปอกธรรมดาเฮานี่ล่ะ อ่อนๆอวบๆเลยเด้ ครับ อย่ามีตัดเด้อครับเด้อเพราะว่าเฮาสิบ่ฮู้ว่าช่วงเทิงนี่เพิ่นบ่ไหนแก่บ่ไหนอ่อน แล้วเฮาปอกๆแล้วเฮาก็ เอามือหักๆเบิ่งเอาครับ สิได้หมองอ่อนพอดีสิสิบ่แก่โพดนะถ้าเฮามีดตัดบ่ฮู้เด้ว่าแก่หรืออ่อนนะครับเนาะเห็นบ่ นี่ครับเอามือหักเอาก็ใช้ได้แล้วครับ สิได้บ่อ่อน หัวนี่เฮาก็ฝานออกครับ ครับผม สวยงามครับ นี่ แต่ว่าขึ้นที่ปอกให้เบิดนี่แล้วก็วิธีการแกงแกงช่วงไหนเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับเด้อ ตอนนี้บ่าวกึ่มปอกให้มันแล้วก่อน เตรียมวัตถุดิบในการแกงแล้วเรียบร้อยเบิดแล้ววันนี้เราก็มาลงมือแกงกันครับ น้ำยานาง ข้นๆเลยครับมื้อนี้ เครื่องแกงจวดๆลงไปเลยครับ ปอกแล้วแล้ว ก็ซอยเด้อครับเด้อซอยหั่นคือกันกับอัน หน่อไม้คือหวายเฮานี่ล่ะ ซอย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  ซอยออกมาได้บ่แม่นน้อยเลยครับบักหลายครับเต็มหม้อน้อยเลยเห็นบ่ นี่ครับ บ่าวกึ่มสิแกงเบิดนี่ล่ะแกงหม้อบักใหญ่เลยครับ น้ำจะนั่งเดือดแล้วเฮาก็เอาต้นธูปฤาษี หรือว่า หนอต้นธูปฤาษีใส่ลงไปเลยครับผม ซอยออกได้บักหลายเด้อครับนี่ หั่นหั่นซอยคือจังหน่อหวายเฮาล่ะครับ หม้อบักใหญ่เลยใส่ลงไปให้เบิดครับผม อืม โอ้คักแน่ ฮะเกือบเต็มหม้อครับ ผักอย่างอื่นบ่าวกึ่มกับมีนี่น้ำครับ เบือ ใส่เบือน้ำจักหน่อยเบืออยู่หน้าล่ะครับ ยอดก็มีครับผมแต่ว่ายอดเฮาใส่ที่หลังครับ ปรุงเครื่องได้เลยครับตอนนี้ น้ำปลาร้าใส่ลงไปครับผม นัวๆเติบ หม้อใหญ่เนาะครับเนาะ สามทัพพีพุ่นละน้ำปลาร้าเอา จวดๆลงไปคักๆครับผม แป้งนัวใส่ลงไปครับบ่มักบ่กินบ่ต้องใส่เด้อครับเด้อบ่าวกึ่มก็จวดๆเติบพุ่นละ หม้อใหญ่ๆเอาใส่อีกแน่ ยังอีกบัดนี้ เบิดแค่นี้ละแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะ โอ้นี่เด้ ข้าวเบื่อเขียว ใส่ลงไปเลยครับข้าวเบื่อครับ นี่ครับ ข้าวเบื่อมันคือมะนาวจะนั่งใส่ครับเลยเขียวเนาะ อ่า นัวนัวนัวข้นๆเติบเนาะครับเนาะ รอให้ผักสุกจักหน่อยครับตอนนี้เราชิมรสเลยก็ได้ ขาดยังเราจะได้ปรุงเพิ่มลงไปเนาะครับเนาะ ยังจางอยู่ครับ ขาดเค็มอยู่จักหน่อย บ่าวกึมว่าใส่น้ำปลาบ่นัวซ้ำเกลือเนาะครับเนาะบ่าวกึมมักใส่เกลือเด้อครับเด้อเฮ็ดกับข้าวมันสิแซ่บนัวกว่ากันบ่าวกึมว่า ครับ เดือดจนกะว่าผักสุกแล้วเราก็เอายอดบักอื้อใส่ลงไปครับผม นี่ ผักนี่แล้วแต่เราสิใส่ดอกครับมีผักหยังก็ใส่ไป อีกอย่างหนึ่งบ่าวกึมลืมบอกไปว่าการแกงก็คือคือกันกับแกงหน่อไม้เฮาล่ะครับแกงหน่อไม้หน่อมี คือสิว่าคือแกงผักรวมก็แม่นเนาะครับเนาะ การเฮ็ดอยากเฮ็ดกินแล้วแต่ดอกแล้วแต่เฮาสิเฮ็ดครับแกงส้มก็ได้เด้อ ไอ้นี่ต้นธูปฤาษีหรือว่าหนอหนอธูปฤาษีนี่ครับแกงส้มก็แซ่บครับ ถ้ามีพวก ปลาแห้งพวกกบพวกเขียด พวกเนื้อเถิกอันใดเฮาก็ใส่ลงไปแล้วแต่มักนะครับเนาะอันนี้บ่าวกึ่มบ่ได้ใส่เนื้อใส่เถิกหยังดอกแกงแบบบ้านๆปลาๆธรรมดาเฮานี่ล่ะโดๆครับผมเดี๋ยวซิมอีกเทื่อนึงครับสิแล้วเด้นี่ ซิมก่อน อืม แซ่บแล้วครับนัวจากเกลือแล้วว่าหั่นจางบ่าวกึ่มใส่เกลือลงไปแซ่บพอดีครับผม โอ้คักแน่คักแน่หมอกไงเลยครับคุณนะดู แซ่บครับ ไอ้นอต้นธูปฤาษีเนี่ยเฮามาแกงมันหวานเนาะครับเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายครับผม ผักขา ผักขาผักขา ใบมะกรูดฉีกแน่แล้วก็ ผักอีตูเหล่าครับผมโปะลงไปเลยหอมๆบัดนี้ แนวกินแรงนี่ครับนี่ มาคือไปหามาก็เฮ็ด เฮ็ดคลิปอยู่ผู้เดียวเนาะล่ะก็ได้ บ่ได้กินโซ่ดอกเด้อเพราะว่าปฏิทากินข้าวแลงพร้อมกันสุระกับนางเอกเนาะครับเนาะ แล้วล่ะครับนี่บ่าวกึ่มตากให้เบิ่งเด้อ หม้อบักใหญ่ นี่ครับ เห็นหุงบ่ล่ะ มันไอน้ำเนาะครับเนาะไฟมันจวดอืม เอา คนหลายสิเละบ่เละดอกเพราะว่าผักสุกได้ที่บ่าวกึ่มบ่ทันต้มโดนบ่ได้เนาะครับเนาะเพื่อ เพื่อน้ำที่เย็นกับผักพวกนี้ก็สุกอีกพอดีครับ โอรัวแซ่บนัวครับผมบ่ได้โม้ครับไปเฮ็ดไปแกงกินนะครับเด้อ อาหารไอ้ผักน้ำท้องไร่ท้องนาธรรมชาติบ้านนอกของนาเฮาเนาะครับเนาะ บ่าวกึ่มสิลาไปซ้ำนี้เด้อครับเด้อเด้อครับเด้อคลิปนี้ เบิ่งวิดีโอเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวกึ่มนะครับกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำเพื่อบ่พลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึ่มครับผม คลิปนี้ลาไปซ้ำนี้ครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณหลายๆครับผมบ๊ายบายครับ โอ้ยเห็นแต่ไอแล้วบ่เห็นนะครับเนาะไฟมันจวดอ่ะ เอาละ